สาธิต หนึ่งรูปเบื้องต้นก็คือรูปนี้ก่อนเนาะรูปนี้นะครับ เนี่ยรูปนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งบอกว่าอ่ารูปนี้เก็บไปก่อนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งบอกว่าให้เราตีเส้นฐานนะครับเส้นเขาเรียกว่าเส้นระนาบอ้างอิงนะครับ เส้นระนาบอ้างอิงหนึ่งเส้นนะครับสมมุติครูจะใช้จุดตรงนี้ เนี่ยจุดตรงนี้ในการเป็นจุดตั้งต้นนะครับ เนี่ย ขั้นตอนที่หนึ่งบอกว่าตีเส้น อ้างอิงขึ้นมาทั้งหมดสามเส้นนะครับสามเส้นก็ประกอบด้วยเส้นตั้งฉากหนึ่งเส้นนะครับเส้นตั้งฉากหนึ่งเส้นนะครับก็ใช้ไม้ทีร่วมกับเซตสามเหลี่ยมนะครับ เขียนเส้นตั้งฉาก หนึ่งเส้น ขึ้นไปนะครับเป็นเส้นล่างนะครับเส้นล่างพอมองเห็นบางๆนะครับ นะ อ่ะเสร็จแล้ว เราก็ใช้เซตนะครับ ภาพไอโซเมตริกนะครับใช้มุมที่ มีขนาดสามสิบองศาก็คือมุมนี้นะครับเป็นเซตสามสิบ หกสิบนะครับเราต้องการตอนนี้เราต้องการสามสิบองศาเราก็เซตสามสิบองศาเนี่ยมาแตะกับตัว ไม้ทีนะครับแตะกับตัวไม้ทีเสร็จแล้วเลื่อนเข้าไปหาจุดนะครับเลื่อนเข้าไปหาจุด นะพอหาจุดได้เราก็ทำการตีเส้น นะครับก็จะได้ มุมนี้ก็จะเป็นสามสิบองศานะครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้ามกันเหมือนกันนะครับ สามสิบองศาเหมือนกัน นี่นะครับ ก็จะได้ เส้นตั้งต้นทั้งหมดสามเส้นนะครับก็คือเส้นแนวตั้งหนึ่งเส้นนะครับทำมุมเก้าสิบองศาเส้นทะแยงทางด้านขวากับเส้นทะแยงทางด้านซ้ายทำมุมสามสิบองศาเช่นเดียวกันนะครับทำมุมสามสิบองศาเช่นเดียวกันนะครับพอเราได้แบบนี้เรียบร้อยนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองคือเราต้องไปเอาแบบมานะครับเดี๋ยวครูให้แบบมีสมมติว่าใบงานมีแบบใบงาน นะครับ สมมติว่าเป็นรูปนี้เราต้องมาหานะครับอย่างที่เมื่อกี้หาให้ดูว่าเฮ้ยกล่องหนึ่งใบ กล่องนี้รูปทรงนี้ที่เราจะเขียนเป็นภาพสามมิติ เต็มเต็มกล่องมีกว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่ นะเต็มเต็มกล่องมีกว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องพยายามนั่ง หานะครับว่าอ๋อลึกเข้าไปเท่านี้ฝั่งนี้เท่าไหร่กว้างมาฝั่งนี้เท่าไหร่สูงขึ้นไปนะครับเส้นที่ยาวที่สุดเนี่ยนะครับเส้นที่ยาวที่สุดเนี่ย ยาวเท่าไหร่นะครับตอนนี้ เมื่อกี้หาแล้วนะครับโดยวิธีการเราอาจจะตีเส้นนะครับ ตีเส้นเนี่ยนะครับเพื่อเพื่อดูว่ามันเป็นกล่องแบบไหนนะครับกว้างคูณยาวคูณสูงเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือสี่คูณสี่คูณสี่เราก็จะมาทำการ สร้างกล่องก่อนนะครับขนาดสี่คูณสี่คูณสี่เนาะสร้างกล่องก่อนขนาดสี่คูณสี่คูณสี่นะครับ วิธีการสร้างกล่องนะครับเมื่อเราได้เมื่อเราได้เส้น เริ่มต้นมาสามเส้นนะครับ ให้เราการทำการวัด แค่สามครั้งสามเส้นนี้นะครับ ให้ทำการวัดสามเส้นนี้เมื่อกี้ โจทย์บอกนั่นฝั่งนี้ก็คือเส้นนี้เนาะสี่ฝั่งนี้ก็คือเส้นนี้สี่ ขึ้นไปแบบนี้ ก็คือขึ้นมาบนเส้นนี้ก็สี่เหมือนกันนะครับเราจะวัดบนสามเนี้ยสามเส้นเนี้ย นะครับ ด้วยขนาดสี่เท่ากันหมดขึ้นอยู่กับที่อันตามรูปนี้นะครับตามรูปนี้อ่ะครูวัดสี่เซนติเมตรคือตรงนี้เราก็ mark เอาไว้ นะครับ สี่เซนติเมตร ตรงนี้เราก็ mark เอาไว้นะครับ ข้างบนนะครับ สี่เซนติเมตรเราก็ mark เอาไว้ อ่ะวัดแค่นี้พอนะครับเพื่อสร้างกล่องสี่เหลี่ยมเราจะสร้างกล่องสี่เหลี่ยมโดยการใช้เครื่องมือนะครับโดยการใช้เครื่องมือนะครับตอนนี้เรามีจุดแล้วจุดนี้หนึ่งจุดจุดนี้หนึ่งจุดจุดนี้หนึ่งจุดนะครับ จุดนี้ก็ลากเส้นแนวตั้งขึ้นไป นะครับลากเส้นแนวตั้งขึ้นไปเราก็เอาไม้ทีกับเซตสามเหลี่ยมนะตั้งฉากแบบนี้นะครับลากเข้าหาจุด นะครับ แล้วก็ลากเส้น แนวตั้งขึ้นไป นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับลากเส้นแนวตั้งขึ้นไปเหมือนกันลากเส้นแนวตั้งขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ เป็นลักษณะแบบนี้สองจุดนี้ที่เราวัดเราตีเส้นแนวตั้งก็จะเหลือจุดนี้หนึ่งจุดนะครับจุดนี้จะต้องวาดเส้นทะแยงขนานกับเส้นนี้จุดนี้ยากเส้นทะแยงขนานกับเส้นนี้นะครับเส้นนี้ทำมุมสามสิบองศาเส้นข้างบนก็ต้องทำมุม สามสิบองศาด้วยเช่นกันนะครับนี่สามสิบองศาเราก็เอาไปแตะที่จุดที่เราวัดนะครับเอาไปแตะจุดที่เราวัดฝั่งนี้ แล้วก็พลิกไม้เซตนะครับพลิกไม้เซต ให้ได้สามสิบองศาแล้วเราก็ลาก ฝั่งนี้นะมันก็จะไปเกิดจุดตัดตรงนี้หนึ่งจุดเกิดจุดตัดตรงนี้หนึ่งจุดนะครับก็จะได้ สองด้านและด้านนี้ด้านนี้ สองด้านนะครับได้สองด้านก็จะเหลือด้านบนอีกหนึ่งด้านนะครับด้านบนอีกหนึ่งด้าน จุดตัดฝั่งนี้นะครับ มันจะไปขนานกับเส้นนี้ จุดตัดฝั่งนี้เราต้องตีเส้นขนานไปฝั่งนี้นะครับก็คือขนานกับเส้นนี้นะครับก็ใช้ ไม้เซตแบบนี้นะครับลากขึ้นไปจุดนี้ต้องลากมาตัดฝั่งนี้นะครับเราก็ใช้เซต พลิกด้านนะครับ ลากเข้าหาจุดแล้วอ่าอย่างนี้นะครับก็จะได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับตอนนี้จะได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งใบนะครับ เราจะเริ่มต้นชิ้นงานโดยการสร้างกล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งใบเมื่อเราได้กล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งใบเสร็จเรียบร้อยเราก็กลับมาดูแบบว่าเราจะตอนตอนนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งใบนะครับเราจะทำส่วนนี้ เราจะทำส่วนนี้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็คือ เราต้องหาว่าเส้นนี้นะครับเส้นนี้ นะครับ สูงขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็คือจากจุดนี้ขึ้นไปจุดนี้เขาบอกว่าสูงสอง นะครับ ก็คือสองเซนติเมตรนะครับ มันก็คือเส้นไหนอ่ะ มันก็คือเส้นนี้ถูกไหมเนี่ยเส้นนี้นะครับ มันก็คือตรงนี้ เส้นนี้ทั้งเส้น แต่ตอนนี้เราต้องการสูงแค่ สองเซนติเมตร เราก็วัดขึ้นไปจากจุดนี้ขึ้นไปแค่สองเซนติเมตร เนี่ยเราก็วัดนะครับ วัดขึ้นไปสองเซนติเมตรก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ เราได้จุดนี้เราก็สามารถตีเส้นนี้นะครับ เส้นนี้จะขนานกับเส้นนี้ นะ เส้นนี้จะขนานกับเส้นนี้นะครับ อ่า เราก็ใช้เครื่องมือช่วยแบบนี้นะครับ อ่า ลากเข้าหาจุดแล้วทำการ ตีเส้น นะครับเนี่ยสังเกตเราก็จะเกิดผนังด้านนี้แหละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเราเมื่อกี้เราวัดตรงนี้ตีเส้นมาปั๊บมันเกิดจุดตรงนี้ อ่า จุดตรงนี้เราก็สามารถตีเส้นนี้ได้ ตีเส้นนี้ได้ ตอนแรกเราก็ตีให้เต็มก่อนนะครับ ตีให้เต็มก่อนก็ได้นะครับ แล้วครูก็ขออนุญาตตีเส้นนี้ก่อนนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับ ขนาดเท่ากัน ตีเส้นนี้เราก็พลิกเซตมาตีฝั่งนี้ นี่นะ ได้เส้นนี้แล้วนะครับ จากจุดนี้ นะขอโทษจากจุดนี้นะครับ เราต้องการหาเส้นนี้ อีกเส้นหนึ่ง นะเส้นนี้อีกเส้นหนึ่ง จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือจุดนี้นะครับ มันทะแยงไปทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ก็เราก็เอาเซตมาตีทะแยงไปทางด้าน ซ้ายมือนะครับ เอาเซตมาตีทะแยงไปทางด้าน ซ้ายมือ นะครับ เส้นนี้ เห็นนะ เส้นนี้นะครับ เขาบอกมาอยู่นี่นะครับ เขาบอกมาอยู่นี่ ความยาว สองเซนติเมตร เราก็เอาเซต เราก็เอาไม้บรรทัดไปวัดนะครับ ความยาว สองเซนติเมตร อยู่ตรงนี้นะครับ เราวัดได้แล้วตรงนี้นะครับ สองเซนติเมตร ก็คือจุดนี้ ก็คือจุดนี้ จากจุดนี้ เราจะลากเส้นออกไปทางด้านฝั่งนี้นะครับ กับลากเส้นตั้งฉากตรงขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ อ่ะคุณลากเส้นตั้งฉากก่อนครูก็ลากเส้นตั้งฉากก็คือแบบนี้นะครับ ใช้เอาไว้เซตวางแบบนี้นะครับ ลากเส้นตั้งฉากขึ้นไป อ่ะไม่ต้องลาก เขารู้ว่าเขาลากขึ้นไปแตะเส้นข้างบนแค่นั้นเองนะครับ กับเส้นฝั่งนี้นะครับ ลากมาชนเส้นนี้นะครับ แค่นี้ อ่า เนี่ยตอนนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็พอที่จะได้ตรงไหนเป็นเส้นจริงบ้างนะครับ บางทีคนเขียนใหม่ๆ ถ้า ไม่ลงเลยมันจะงงนะครับ ตรงไหนที่เป็นเส้นจริง เราก็ทำการ เขียนไปก่อนก็ได้นะครับ หรือจะไปเขียนทีเดียวเลยก็ได้ ครูขออนุญาตใช้สีที่มันแตกต่างนะครับ อ๋อ นี่นะ เส้นจริง นี่ตรงนี้เส้นจริงดูจากรูปนะครับ ดูจากรูปแบบนะครับ เส้นจริงอยู่นี่ นี่เส้นจริงนะครับ เนี่ย เส้นจริงคือเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งมันเอาแค่นี้นะครับเราก็ลากแค่นี้เอาเส้นนี้ เส้นนี้เราเอาแค่นี้เราก็ลากแค่นี้นะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ อ๋อเดี๋ยวครูเงยไปดูแบบนะครับเส้นจริงเส้นนี้เอาแค่นี้เอาเต็มเลยนะครับเส้นนี้อ๋อมันเอาแค่ตรงนี้มาถึงจุดตรงนี้เองนะครับเราก็แค่นี้ ทั้งตอนเขียนเส้นล่างนะครับและเส้นจริงต้องใช้เครื่องมือนะครับต้องใช้เครื่องมืออ๋อนี่เส้นจริงอยู่นี่นะครับ อ่า อันนี้ เส้นจริงอยู่ตรงนี้นะครับเส้นจริงอยู่ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ใกล้เคียงยัง นะครับมันก็เริ่มใกล้เคียงแล้วนะครับก็ยังคงขาด เส้นนี้หนึ่งเส้น นะครับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เส้นนี้นะโดยประมาณนะครับเรามาหากันนะครับ ก็คือเราหาเส้นนี้ก่อนนะครับหาเส้นนี้ก่อนก็คือ ตั้งฉากขึ้นไปนะครับตั้งฉากขึ้นไปโดยผ่านจุดนี้เริ่มต้นที่จุดนี้นะครับนั่นก็คือเริ่มต้นที่จุดนี้นะครับเริ่มต้นที่จุดนี้นะตั้งฉากขึ้นไปครูก็ไม้ทีมา กับเซตมานะครับตั้งฉากลากขึ้นไป นะลากขึ้นไป นะ แบบนี้ นะ นะครับก็จะได้เส้นนี้ออกมาหนึ่งเส้นเนาะ ก็จะเหลือเส้นนี้นะครับที่ยังต้องหาว่าอยู่ตรงไหนนะครับสังเกตมันทะแยงทางด้านขวามือก็คือใช้มุมสามสิบองศานะครับใช้มุมสามสิบองศา นะโดยที่จุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้นะครับมันก็คือจุดตรงนี้ ในชิ้นงานเรานะครับลากขึ้นไป นะครับ อุ้ยเจออะไรเนี่ยน่าจะครบแล้วนะครับน่าจะครบแล้วลองตีเส้นจริงดูนะครับตามแบบนะครับตีเส้นจริงตามแบบนะครับครูก็ ตีเส้นจริงตามแบบนะครับตีเส้นจริงตามแบบ ตีเส้นจริงตามแบบนะครับ ตีเส้นจริงตามแบบตรงไหนที่ใช้เราก็ตีตรงไหนไม่ใช้เราก็ไม่ทำการตีนะครับ ปล่อยมันเอาไว้อย่างนั้นนะครับปล่อยมันเอาไว้อย่างนั้น ปล่อยมันเอาไว้อย่างนี้นะครับนี่ก็จะได้เป็น นะเหมือนใน แบบ เป๊ะทุกประการเหมือนในแบบเป๊ะทุกประการนะครับ